นะครับกลุ่มผู้ต้องหากล้ากระทำความผิดขนาดนี้ นะครับโดยไม่เกรงกลัว ต่อบุคคลที่ทำหน้าที่ในเครื่องแบบ นะครับแล้วเป็นการผิดกฎหมายเลือกตั้ง ซึ่งเขาก็ถ้าเขาจะมีการจับกุมใช้อาวุธในการป้องกันแล้วคนกลุ่มผู้กระทำผิดมาเยอะเนี่ยสามารถที่จะ ใช้จากมาตรการเบาเป็นหนักได้แต่เขาไม่ทำ นะเขากลัวประชาชนถูกลูกหลง ชื่นชมในความสามารถ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยการกระทำเนี่ยพฤติกรรมที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่า กลุ่มผู้ทำผิดไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายเลยนะ และทราบว่าก็คุณแม่ก็เป็นผู้หญิงเลี้ยงดูอยู่กับลูก
ค่ะอยู่คนเดียว
ก็ เกรงกลัวไม่ความไม่ปลอดภัย
ค่ะ
เดี๋ยวผมไปเจอท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะบอกนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะโทรบอกทางผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะครับให้ดูแล ส่วนกระบวนการที่คุณแม่จะให้ผมไปยื่นหนังสือเนี่ยเดี๋ยวผมจะรับไป
ค่ะ
คัดค้านการประกันตัวตามกฎหมายอาญาบวินะครับเพราะว่าเกรงว่ากลุ่มเนื่องจากกลุ่มผู้ต้องหากระทำความผิดอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย นะครับแล้วก็เป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพลแล้วก็เกรงว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานถูกไหมหรือไปข่มขู่พยานนะครับ ก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับใครที่เห็นเหตุการณ์ก็มาให้การตำรวจ ผมว่าตอนนี้มันเป็นยุคสังคมตรวจสอบ นะครับทั้งมือถือประชาชนเป็นผู้สื่อข่าวเหมือนกันหมดนะครับใช้มือถือถ่าย ช่วยกันนะครับแล้วผมว่าไม่มีใครทำอะไรคนดีได้ นะครับบ้านเมืองได้ดีสักทีนะแล้วเดี๋ยวผมรับนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปพบกับทาง ท่านผู้การจังหวัดเพื่อสื่อไปถึงว่าทางคุณแม่กับทางเนี่ยเกรงความไม่ปลอดภัยแล้วก็อยากให้มีการคัดค้านการประกันตัวตามเจตนารมณ์ของคุณแม่นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยผมอาจจะไปพบท่านผู้ว่าการจังหวัดในฐานะผู้บัญชาว่า พฤติกรรมของ ผู้ต้องหาที่เป็นสจเนี่ยสมาชิกสภาจังหวัดเนี่ยมีการกระทำอย่างเงี้ย ตามกฎหมายหรือระเบียบทางราชการเนี่ยมันผิดอะไรไหม ถ้าผิดก็ให้ดำเนินการผมเชื่อว่าผิด นะครับก็เหมือนทางวินัยอาญาก็ว่าไป นะครับแล้วผมเชื่อว่าคดีนี้นะทาง ท่านอัยการหรือทางศาลเนี่ยก็คงเห็นพฤติกรรม นะครับก็คงจะช่วยกัน ทำให้กระบวนการกฎหมายบ้านเมืองเรานั้นศักดิ์สิทธิ์ จริงๆแล้วเนี่ย นะครับผมเป็นตำรวจมาเกิด40 ปีนะ กฎหมายบ้านเราไม่ได้อ่อนแอนะฮะ กฎหมายบ้านเราเนี่ยเข้มแข็ง แต่เพราะการบังคับใช้เราเนี่ย มันถูกแทรกแซง นะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรืออัยการ นะครับหรือเหนือกว่านั้น เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันแล้วบ้านเมืองสังคมจะดี นะ โอเคนะสบายใจได้โอเค นะ ไปทุกคนเป็นกำลังใจให้แล้ว ก็แล้วกลับไปอยู่บ้านอยู่ที่ไหน น้ำหมอนะ
นั่นแหละตอนกลับบ้านข้างหน้าก็กลับบ้าน
ได้ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวทางพื้นที่เดี๋ยวท่านผู้จัดการท่านผู้จัดการภาค 9ท่านบอกแล้วท่านบอกให้ทางผู้การและตำรวจพื้นที่เนี่ยจัดเจ้าที่ไปนะ แต่ผมเชื่อว่าคนดีๆอย่างเงี้ยไม่มีใครกล้าทำหรอกถ้าทำเดี๋ยวผมอาจจะเป็นผู้ช่วยพนักงานช่วย นะครับ เสือเข้าก็ยังเป็นผู้ช่วยพนักงานได้นะ ถ้าเกิดตำรวจร้องขอ นะครับ ก็จะไปช่วยตามจับนะครับเป็นผู้ช่วยนะเพราะว่าตอนนี้เกษียณแล้วไม่มีอำนาจหน้าที่ แต่ว่าถ้า เจ้าที่ตำรวจได้ขอร้องให้เป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานก็ยินดี นะ เอาไปขอให้หาย